อยู่ตรงนี้นะ สวัสดีนะคะ ปาขนมปังมาให้นก สวัสดีค่ะ โทรศัพท์ตั้งตะแคง โทรศัพท์ตั้งตะแคง ใช่ไหมคะทุกคน โอเคค่ะ ดูบรรยากาศตามทางค่ะ นกไม่มาหรอก เขากลัว มาแล้วมาแล้วหลบนกก่อน ให้นกลงมากินอาหาร หลบนก ขอบคุณนะคะ มาดื่มกาแฟด้วยกันค่ะ พาไปดูดอกไม้ข้างถนนค่ะ เอาขนมปังไปด้วย ดูดอกไม้ ดูรถค่ะ โอ๊ย <coughs> จามค่ะทุกคน ดอกไม้สีเหลืองนะคะ อยู่เกาะกลาง นี่ใบไม้ แตกแล้วนะคะ ใบไม้แตกแล้ว เขียวแล้ว เริ่มเขียวแล้วค่ะ เริ่มเขียวแล้ว นี่ค่ะดอกไม้ สีเหลือง รถดูดซ่วมที่นี่ก็มีนะคะทุกคน อากาศดี นี่ค่ะ สวยมากเลย ตระกูลทิวลิปเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เอ่อ อันนี้เขาจะออกก่อน เขาทนหนาวได้ค่ะทุกคน สวยมาก อยู่เกาะกลางน้นเยอะมากเลย อยู่เกาะกลางเยอะมากค่ะ เราก็อยู่ข้างถนน ต้นไม้ก็ยัง ยังไม่แตกนะคะ ต้นไม้ใหญ่นี่ยังไม่แตก แตกแต่ต้นไม้เล็กๆ สวย อยากไปเก็บไอ้นั่นเด้พี่น้อง เก็บผักหวานบ้านเฮาไหม เห็นใบไม้แตกอย่างเงี้ย เราไปเก็บผักหวาน แกงแสบๆเนาะค่ะพี่น้อง แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง สดน้ำฮ้อนๆ โอ้ย แสบ นี่ นี่เขายังไม่แตก แค่เป็นไอ้นี่นะคะ เป็นตะปุ่ม เป็นตะปุ่มเขาก็จะแตก ท้องฟ้าฝนมืดมาพี่น้อง ฝนจะตกหรือเปล่า เมื่อวานนี้ตก เมื่อวานนี้ตกทั้งวัน ก็จะประมาณนี้ค่ะ วันทำงาน วันจันทร์ รถกระเช้าเยอะมากเลย ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ โรยขนมปังไว้ยังนกไม่มากินอ่ะ ท้องฟ้าสวยมากเลย เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานเขายังไม่หยุดพักเที่ยง หรือว่าเขาหยุดแล้วก็ไม่รู้นะ ตอนนี้สิบ เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ สิบ สิบโมงเช้านะคะ จะสิบเอ็ดโมง โอ้หนังหมู เปล่า ถังเปล่า หนังหมู หนังหมูนี่ก็เอาทิ้งนะคะเนี่ย ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ขออีก สี่ห้า นาทีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เขาก็จะลงแล้วค่ะ ฝนมืดมาเลยพี่น้อง พอฟ้ามืด ฝนตกอีกแล้ว ทำงานวันแรกงานก็ไม่มีค่ะทุกคนวันนี้ ได้กลับเร็วอีกแล้ว ค่าบ้านก็ขึ้น ค่าแรงก็ไม่ขึ้นค่ะ กินกาแฟค่ะทุกคน ก็จะกวางน้อย กาแฟหมดแก้วแล้วค่ะ ติ้ว <laughs> แต่ก็นั่งอยู่นี่ก่อน อ่า นั่งดูท้องฟ้า ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าแวะมาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้บ้านหลังเล็กๆเนาะ
Den dag jeg blev sendt ned til øh,
เดี๋ยวก็ได้ดูลูกพรุนแล้วนะคะทุกคน อีกสองเดือน ตอนนี้กำลัง เอ่อ พุน พุนกำลังออกดอกนะคะ ตอนนี้ ดอกเขาสวยมาก คนทำงาน คนละบริษัทนะคะ ไม่ใช่บริษัทเดียวกัน คนละบริษัท ฝนก็มืดมาค่ะทุกคน ไม่รู้จะตกหรือเปล่าวันนี้ ยังหนาวอยู่นะคะ เพิ่งวันนี้สิบองศา แต่อากาศก็ดีอยู่ Thank you to everyone นะคะ ขอบคุณค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ดูค่ะมืดเลย ท้องฟ้า ทางโน้นสว่างหน่อย ตรงนี้มืด ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone for watching ดูแลสุขภาพนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขค่ะ ไปแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน